สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Vampire Party ทุน หกเก้าเก้า นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะ ถ้าแตกทีมันแตกหนักอยู่แล้วนะ แต่มันก็ต้องหมุนตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่ง เอามาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ร้อย ร้อยเคพอ มัน มันต้องมาหมุนตรงนี้กันนะคุณผู้ชมมา เขาเรียกว่าเล่นน้อยต่อยหนักครับมา ก็ไม่น้อยนะ จริงๆทุนเรามันไม่ได้เยอะไง เรียบร้อยนี่แหละ เหตุผลทำไมคุณต้องเล่นน้อยนะ เพราะมันเสียแล้วเสียเลยนะครับ มันไม่ได้มี ขึ้นลงเหมือน ยำมี่ยำนะ อืม แต่ถ้าเราฟุกทันแต่ไม้แรกมันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เลย ขอแค่ผ่านตรงนี้ไปก่อน ขอแค่ผ่านอันนี้ได้ ทุกอย่างจบ โอเค จบแล้วครับ ตันแล้ว เชื่อป่ะว่าตันแล้ว เชื่อป่ะว่าตันแล้ว นี่ไงล่ะ ก็ถือว่า ดีอยู่ โอกาสได้คืนสูง ถ้ามันจ่ายนะครับ ถ้ามันไม่จ่ายนี่อีกเรื่องนึงนะ เออ ถ้ามันจ่ายนี่คือมันดีอยู่แล้ว เพราะคูณมันเยอะ อ่ะฮะ ผมตกใจ ผมนึกว่าตัว ตัว A เต็มเต็ม ผมคิดว่ามีตัว A แถวแรกอยู่แล้ว โอ้โห เอ็ดโด อุ๊ย มาดิ A แถวแรกให้หน่อย A แถวแรกให้หน่อย คูณมันเป็นพันอะ ต้องมี Y ว่ะ ต้องมี Y ช่วย โอ้ มันไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนเป็น Y ให้กูเลยหรือไงวะ โอ้ย เอาหน่อย เฮ้ย เอาหน่อย เฮ้ย มี Y มาได้อยู่ คูณพัน จ่ายไม่จ่าย ตัว K เรียบร้อยครับ และตัวแพงถ้าจ่ายคูณพัน อือหือ น่าจ่ายแล้วคุณผู้ชม เนี่ยครับ กำไรแล้วเห็นปะ คือเสี่ยงสูง แต่ถ้าได้ได้เยอะ มากๆ เพราะคูณเวอร์ และยังไม่หยุดแค่นี้ อืม กำไรเน้นๆแล้วเห็นปะ เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย ดีๆ เอาดีๆ อีกนิดนึง ขออีกนิดนึง สุดท้ายละ ขอ โถ โอเค โอเค กำไร สามสี่แสนได้ สามสี่แสนประมาณนี้นะครับ เป็นไงคุณผู้ชม ก็คือมัน ยิ่งได้ไว ยิ่งตันไวก็ยิ่งดีครับ ยิ่งเราไม่เสียหลายๆไม้มันก็ยิ่งดี เป็นเกมโปรดเกมผมของผมเลยนะ ผมได้แม็กวินกับมันไป สองสามครั้งแล้วมั้งนะฮะ อืม อ่ะ ลดราคาลงครับ ขอเล่นให้เบาที่สุด มันไม่ได้ตันง่ายๆนะ คลิกแรกเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะมัน ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังยากอยู่ดี อ่านไง โดนไป แสนเดียวพอ เบาที่สุดนะเจ็บที่เราเบาที่สุด ให้ผ่านก่อนลูกให้ผ่าน โอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อเลย อันนี้ให้ได้ขอร้องละขอร้อง โอเค คลิกเดียวขอร้อง ผมไม่โลภดีกว่าผมขอร้องไม่โลภบ้างนะคุณผู้ชมผมกลัวถ้ามันโดนแล้ว เนี่ยมันอุตส่าห์แบบเพิ่มราคามาแล้วเล่นได้ต่อเลยแล้วมีกำไรอยู่ด้วย เออลองดูเราตันทุกรอบคุณผู้ชมอาจจะเบื่อลองไม่ตันดูบ้างเขาเรียกว่าเกือบตัน เกือบสุดครับ ยังไปได้อยู่โอเค อืมไม่เป็นไร ถ้ามีวายมาช่วยมันก็เฟี้ยวได้อยู่แล้วนะแต่มีวายแต่ว่ายังไงฮะ อู้ได้ตัวแพงเรียบร้อยเลย คือคูณไม่ได้เยอะสุดแต่ได้ตัวแพงคือได้เรียบร้อยเลยครับได้คืนแล้ว ที่เหลือคือหากำไรอย่างเดียวละ สบายใจได้ กระจายหน่อยนะไม่ใช่ว่าวหมดนะมึง เฮ้ย เฮ้ย เออ ผมมีวายสองตัวขอร้องละ โอ้โหตัว A ถ้ามาแถวสองคือแตกแน่นอนนะครับ โอเค ก็ได้คืนมาอีกนะ หักดูแล้วก็เนี่ยกำไรเพิ่มอีกเฮ้ย มึงทำเป็นเล่นไปมาดิ มาดิเจงมาดิเจงมาดิเจง ไปแสนหนึ่งเล่นต่อ ผมให้มันต่ำกว่า หนึ่ง เอ็ม แล้วนะคุณผู้ชม save save กำไรหน่อย โอ้โห นี่ โดนว่า แบ่งเล่นห้าหมื่นสองไม้แล้วกัน เพราะว่ามันยังคงเสี่ยงอยู่นะ ผมไม่อยากให้มันต่ำกว่า หนึ่ง เอ็ม แล้วอะเดี๋ยวเลขไม่สวย ยังได้ ถ้าตอนนี้ไปได้ผมเอาตันเลยนะ โดนแล้วว่ะ คือได้แล้วต้องเลิกนะเกมนี้ถ้าไม่เลิกเนี่ย แล้วมันโดนเองเนี่ยมันจะ จะงอมมานะคุณผู้ชมผมก็พยายามลดราคาลงเรื่อยๆแหละเห็นไหมอ่าโอเค ก็ ทำให้รู้แล้วว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับมันจริงๆมันอาจจะวัดใจแบบอ่ะ ไม้ละ เนี้ยได้ถ้ามันตันนี่คือมึงเตรียมตัวลั่นแต่มันไม่ถ้ามันไม่ได้คือนั่นแหละครับมันก็เตรียมตัวงอมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมได้กำไรแล้วสี่แสน สามแสนกว่าเออประมาณนี้ เลิกดีกว่านะครับเก็บเงินไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่าแล้วเจอกันคลิปหน้าใครชอบลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนเป็นกำลังใจผมด้วยกันอาจจะเล่นบ่อยหน่อยเกมนี้เพราะว่า มันเป็นเกมที่ดีสำหรับเรานะครับอืมครับ